ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะ Infinity Spear เช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับเกม LINERangers นะ และวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาอีเวนต์มูนกับเจสสิก้านั่นเองนะ นี่เล่นรหัสใหม่เลย เอา ไอ ดี ไลน์น้องมาเล่นนะ เลเวล แปดสิบสี่ แล้วมีเพชรอยู่ สามร้อยหก เพชรนะ ก็จะมาสุ่มกันนะ มาดูซิตัวใหม่จะออกเปล่า ออกเฮ้อ ออกเฮ้อ อุปกรณ์ เออ ให้มันสุ่มอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ ไม่น่าดีใจเลยคาถาไม้มะกอก เออเหอะ มา ของแท้อยู่นี่แล้ว สุ่มไปครั้งที่หนึ่ง เป็นห้าสิบเพชรก่อนนะ ใช้ตัวเอา หมุนเบาอียิปต์สีทองจงมอบพลังให้แก่ข้าด้วยเถิดสาธุ โอ้โห ได้อลิคาล็อกดีใจตายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย จิ้มไม่โดน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด กดไป มาดูกันจะได้ตัวอะไรกันบ้าง ขออันต้า สักดีๆ ไม่นั้นก็ขอตัวโหดๆนะ โอ้ยอย่าเอาเจ็ดดาวมาเลย เจ็ดดาวมาก็อย่าไป โอ้โห มาถึง ชีวิต จบสิ้นแล้ว โอ้โห เจ็ดดาว แม่งเอ้ย จะบอกนะว่าจะได้แต่เจ็ดดาว อือหือ เจ็ดดาว อือหือ เจ็ดดาว โอ้ แปดดาวอยากว่าจะดีใจนะเนาะ โอ้ ตัวเดิม เอ้ย แต่แม่ง ก็เออ ไม่ได้ตัวใหม่นะฮะท่านผู้ชมแต่ได้เงือกน้อยมาสมุดโคนี่ หรือโคนี่เงือกน้อยแปดดาวอันต้านะ ตีสองหมื่นเอ้ย ตีสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า พลังชีวิตเลือด พลังชีวิตเหรอ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้านะ ตัวนี้ถือว่าแม่งอัดป้อมได้ดีเลยนะ ถ้าใส่เกียร์ดีๆนะ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์และกด subscribe channel นี้ด้วยนะ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละ bye bye see you again ยูฮู